ปูเลยนะคะพี่อ้น
ปูฮานาซากิ
อืมอร่อยมากทุกคนถูกมาก
ประมาณ ร้อยแปดสิบ ฮอกไกโดตะวันออกเนี่ยคือที่นี่ the best ฮาเกนดัสญี่ปุ่นคือมาใช้นมของที่นี่
เก๊กฮวยบูดอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเขามาเติมละ
ดื่มได้ไม่อั้นในเรือ
どうもどうも。
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่
キングではいはい。北海道
ฮอกไกโด เที่ยวฮอกไกโดฤดูร้อนเนี่ยเขาบอกว่าดีมากของอร่อยมากแต่ที่ไหนจะอร่อยเราก็จะต้องมีเจ้าถิ่นมาแนะนำวันนี้เรามีแขกรับ
ねえ。
สวัสดีครับ
เชิญ พี่อ้นนั่นเองนะคะ จากช่องอะไรคะ
ฮอกไกโดตะวันออกครับผม
ฮอกไกโดตะวันออกนะคะ
たま、あ、
เรียกว่าเป็นเจ้าถิ่นของฮอกไกโด
いそ北海道。
วันนี้มา collab กับกินอยู่ดี
ねえ。
เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านอร่อยเนี่ยจะอร่อยจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะให้พี่อ้นแนะนำ
แน่นอน
ไปเลยเลยดีกว่า
行きましょう。
เย้
ตอนนี้เรามาถึงร้านปูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โหสุดยอด
แต่ว่าไม่ใช่ร้านธรรมดาแกดูร้านก่อน ร้านปูที่แบบปูจริง ๆ มีคนท้องถิ่นพามา
うん。上ない？
อันนี้นะคะ เจ้าของถิ่นนะคะ นี่คือพี่อ้นนะคะ ทุกคนคือตอนูนี้แกกำลังควานหาปูให้อยู่
ตัวด ดู ควานหาปูให้เราดูกล้ามาหมูนี่ไง
いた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 。
ดูเลย
โอ้มาแล้วทุกคนปูปู
มาเร็ว
โอ
โอ้
้
นี่คือฮานาซากินะครับผม
นี่ปูเลยคะ
これ花咲。
ฮานาซากิจะสามารถเจอได้ที่ทะเลแถวเนมุโระเนี่ยครับ
ปูนี่มีทั้งปีไหมพี่อ้น
ปูนี่ไม่มีทั้งปีมีเฉพาะเดือน
เจ็บไปก้าว
เดือนเจ็ด
ปูส่วนใหญ่จะมีเฉพาะเดือนเจ็ดแล้วก็มีเดือนแปดบ้าง ก็คือหนึ่งปีเนี่ยอยากกินสดๆต้องกินฤดูร้อน
ต้องกินที่ แล้วกินที่นี่คือรับรองสดแน่นอน
ที่เมืองไหน
ที่เนมุโระครับผมเมืองที่ตะวันออกสุด
เนมูโระ
はいよ、
ของฮอกไกโดของญี่ปุ่นเลย
行きましょう。
โอ้ยปูทุกคน
อืม
โอ้ยอันนี้คือแบบว่าเขาต้มไว้แล้วนะคะ ปูเป็นๆนี่เขาจะขายเป็นน้ำหนักแบบนี้โอ้ทุกคน
ต้มไปแล้วอืม
อันนี้คือปูของเรานะคะเขาตัดเป็นเหมือนปูอัดเลยอะ เดชะบุญถ้าเราตัดเองเป็นชั่วโมง
ปัญหาไอ้ปูตัวนี้คือหนามมันเจ็บมากมีสิ่งของแทนทุเรียนละ
เนี่ยเออมันเหมือนทุเรียนมาก
จะไปตบหน้า
โอ
นอกจาก
้
นอกจากแม่เขาทำทำปูร้านนี้ด้วยเนี่ย
มีไข่ด้วย มาแล้วนี่คือปู
นี่นี่คือปูนะครับผม
ไม่ไม่เคยเห็นเขาตัดแบบนี้มาก่อน
ทำให้มันกินง่ายขึ้นเนี่ย
กินง่าย
กินง่ายขึ้นดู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 วิธีการ
ทุกคนดูวิธีการกินนะต้องกินยังไงคะ
แล้วอย่างนี้แล้วก็ดันมันลงไปอ่ะดันจากข้างล่างดันจากนี้ไป
ดันขึ้นมา
โอ้
อ๋อ
ยอ่ะโดโซ
เนื้ออย่างนี้เลย ทุกคนดูว่าเหมือนปูปลอมเลยอะ
มันปูปลา
อืม
อืมครีมมี่ไหม
ครีมมี่
เออ
เนื้อแบบมีความแบบเหมือนแบบเป็นเนื้อยังเป็นเส้นๆอะแต่มีความแน่นแต่มีความแบบครีมมี่หอมมาก
อ่า หอมมากอร่อยมากอ่ะมิจิทาน
ไม่เหมือนไม่เหมือนปูอื่นเนาะ
ไม่เหมือนปูอื่นมันเป็นแบบมีรสมีรสของมันอยู่แล้ว
อืม
อืม
อืมอ่ะ
ไม่เหมือน
มิจิทานอืม
แต่ไม่ใช่ชิม
อืมหวานมากครีมมี่จริงๆแล้วก็อันนี้กินง่ายนะ
ฮะ ครีมมี่จริงๆเออกิน
เออกินง่ายกิน
ดีมาก
ง่าย
ง่ายกูชอบอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
ทุกคนคือมันดันง่ายมาก
นี
คือเนื้อมันจะออกมาเป็นดุ้นแบบนี้
่
แล้วคือเนื้อไม่ติดกับเขาเรียกอะไรนะเปลือกวะคะปกติปูจะต้องติดเปลือกเนาะดูนี่
เปลือก
ดูเนื้อดิ
โอเคเย้คำปาย
ให้อาชวนปูหน่อยค่ะปลายปู
อืม
กิ๊กอยู่ญี่ปุ่นมากิ๊กไม่เคยกินปูนี้มาก่อน
ใช่ไหม
ครั้งแรก
นี่คือครั้งแรกใช่
เหรอครั้งแรกเหรอ มิจิก็ครั้งแรกเหรอครับโน้
ครั้งแรก ปีหนึ่งมันมีแค่น้อยเนาะ
มีครั้งเดียวใช่
แล้วทำไมเขาไม่มีทั้งปีเพราะอะไรคะ
จับได้ไม่เยอะ
อ๋อมีจำนวนน้อย
ปริมาณจำกัดอืม
เที่ยวญี่ปุ่นฮอกไกโดนะคะทุกคนไม่รู้ว่าจะไปไหนบอกเลยว่าฮอกไกโดน่าจะเป็นจังหวัดเดียวในญี่ปุ่นที่มันไม่ร้อน
อาหาร
<laughs> นอกจากปูยังมีอย่างอื่นอีกอร่อยไหมคะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นอูนิ
โอ้นี่
อูนิอูนิโฮตาเตะ
อยากกินอยากกิน
โฮตาเตะ
ฮกกิ
โฮกิของอร่อยทั้งนั้น
อ่าต้องต้องฮอกไกโด
ต้องมาฤดูร้อน
ใช่
นี่เราเข้าใจว่าอร่อยฤดูหนาวมาตลอดเลยนะทุกคนดูนี่คือ มันปูนะคะ โอ้ชิม อืมเสียดายครีมมี่แล้วแบบไม่เค็มเลยอะเคยกินปูที่อื่นเขาจะต้องแช่น้ำเกลือก่อนเนาะเพื่อให้มันอยู่นานๆ
อืม อืม
แต่นี้สดไม่เค็มเลยใครชอบปูทุกคนอยากให้กินปูเลยนะคะพี่อ้น
ปูฮานาซากิ
花咲ガニ。
ฮานาซากิ
ฮานาซากิ
ไม่เคยได้ยินมาก่อนใช่ปะ
เมืองนี้ชื่อเมืองฮานาซากิ
ครั้งแรกเหมือนกัน โอ้เขาก็เลยใช้ชื่อชื่อชื่อเมืองชื่อชื่อปูเป็นชื่อเมืองหรือชื่อเมืองเป็นชื่อปู
เพราะนี่คือใช้ชื่ออืม ใช่ อันนั้นเป็น story อีกอย่างหนึ่งไม่รู้
อีกอย่างหนึ่งอารมณ์ไก่กับไข่ไหนเกิดก่อนกัน
เอออารมณ์ประมาณนั้น
อันนี้ปูกับเมืองอะไรเกิดก่อนกันยังไม่แน่ใจเหมือนกันไหม
แต่ที่นี่น่าจะจับปูฮานาซากิได้เยอะที่สุดในญี่ปุ่น
ท่าเรือก็ฮานาซากิ
ท่าเรือก็ท่าเรือฮานาซากิ
เมืองก็ฮานาซากิทุกคนนี่ปูนะคะนี่ของกิ๊กนะคะมาเป็นหนึ่งตัวหนึ่งกะละมัง
เมืองก็ฮานาซากิ
เดี๋ยวให้ดูของมิจิกันไหม นี่มิจิอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
花咲カニ丼。
ฮานาซากิคานิดงก็คือปูเหมือนกิ๊กนี่แหละแต่ว่านี่แกะมาแล้ว
ใช่อันนี้กินยังไงนะครับ
โอ้โหนี่กินง่ายมากใครแบบไม่อยากแกะจานฉันอยากกินกับข้าวแบบนี้นี่โอ้โหโคตรคุ้มอันนี้และนี่อาหารไฮโซเกินไปแล้วเนี่ย
<laughs>
คาเลข้าวหน้าแกงกะหรี่เดี๋ยวทุกคนดู
นี่ดูปูเนื้อปูฮานาซากิเขาแกะมาแล้วใส่ไปในข้าวแกงกะหรี่
ข้าวหน้าแกงกะหรี่ปู โอ้โหคือทำไมแถวนี้เขาเป็นคนไฮโซกันเงี้ยเหรอ
ไฮโซไหมเหมือนไฮโซไหม
อยากให้เจ้าบ้านชิมให้ดูหน่อย่
นี แกงกะหรี่นะครับอืม อืม
เป็นไงคะ
อร่อยมาก
แบบนี้เขาเรียกว่าคนฮอกไกโดกำลังขิงคนคนโตเกียวอยู่
<laughs> จริงไหมได้ผลไหม
คือ ได้เพราะว่าคนโตเกียวไม่มีแกงกะหรี่ปู
<laughs> ไม่มี
ไม่เคยเห็นผม
เนาะ
ไม่เคยเห็นหมู
ไม่มีไม่มี
อืมอืม
ทอดไก่ทอด
อืมจะมีฮกกิ
โอ้ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีค่ะหอยเชลล์หอยอะไรมาเลย
ไม่มีโฮตาเตะ ไม่มีเหรอ หอยเชลล์หอยอะไรหมดไปเป็นพวกนี้ไม่ค่อยซื้อกินครับผมรับจากเพื่อนบ้าน
โอ้นี่ได้ฟรีด้วย
<laughs>
เหยียบย่ำฉัน
本当はクリーミーมากกว่าหวานแต่อันนี้หวานกว่า
เป็นตัวหวานกว่า
ใช่
แบบนี้ก็แบบนี้ก็คือจะกินง่ายทุกคน
ง่ายมาก
นี่แบบนี้กินง่ายแต่ถ้ากินแบบนี้เขาเรียกว่าสบายปากสบายพุงอย่างเงี้ยแต่ถ้ากินแบบไฮโซก็กินอย่างงี้โตเกียวไม่มีกินทุกคนนี่อุ้ยสีเข้มข้นมาก
อืม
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 อร่อยมากเนาะ
เหรอแกงกะหรี่เขาอร่อยอยู่แล้วเนื้อปูใส่ไปอีกก็หอม
ใช่ ไม่
อืม
มามาแบบว่าเป็นเจ้าของร้านนะคะชอบไทยมาก
อืม ปกติที่เนมูโรเนี่ยเมืองเนี่ย
อ่ะ
มันจะไม่ร้อนขนาดนี้เลยเพราะ
นี่ร้อนแล้วเหรอ
นี่อันนี้ร้อนร้อนมากสำหรับคนฮอกไกโดตะวันออก
เนี่ยนะ
<laughs> เขาไม่ชอบแอร์คนฮอกไกโดเขารู้สึกว่าแพ้เขาแพ้แอร์
พี่อ้นอยู่ที่เมืองอะไรคะ
พี่อยู่ที่นากาชิเบสึครับผมเป็นเมืองเล็กๆเนาะมันจะส่วนกลางแล้วแล้วจะมีเมืองรอบๆก็จะใกล้สนามบินบ้านพี่มากกว่า
อืม สนามบินชื่ออะไรคะ
สนามบินนากาชิเบสึหนึ่ง flight
อ๋อบินบินตรงจากโตเกียวมาก็ได
โตเกียวโตเกียวหนึ่ง flight
้
แล้วก็ flight จากซัปโปโรสี่ flight ไปกลับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบมีแผนไปเที่ยวซัปโปโรแล้วอยากที่จะไปเที่ยวที่อื่นต่อบินจากซัปโปโรมาลงที่
อืม นากาชิเบสึ airport
นากาชิเบสึติดต่อเพจพี่อ้นได้เลยนะคะ
ติดต่อมาเลยครับ
จริงๆพี่อ้นนะคะถ้าใครมีแผนที่จะมาเที่ยวฮอกไกโดกำลังหาไกด์ไม่ว่าจะเที่ยวซัปโปโรเที่ยวเมืองไหนก็ได้ที่อยู่เป็นของฮอกไกโดติดต่อได้เลย
<laughs> อืม อืม อืม
เขาคือรู้ทุกอย่าง
<laughs>
ร้านอร่อยร้านเหล้าสถานที่ท่องเที่ยวอยากได้
อืม
local แค่ไหนตะลงตลาดรู้หมดสรุปก็คือแกนั่นแหละไปเปิดร้าน แล้วแกก็แอปแล้วแกก็พาลูกค้าคนไทยเข้าร้านตัวเอง
<laughs> สงสัย
<laughs> ความลับใช่ไหม
<laughs> ความลับความลับ
เรากินมีเปอร์เซ็นต์นะ
<laughs> มีเปอร์เซ็นต์
ทุกคนนี่คือไข่ปู
อื
นี่ไง
มแล้วเนื้อติวตรงนี้คือส่วนที่อร่อยที่สุดหรือเปล่า
เนี่ยเหรอ
อ๋อลองกินดูเป็น
สุดยอดไข่ปู หืมอร่อยมากทุกคนไม่เคยกินไข่ปูแบบนี้มีความรู้สึกแบบเหมือนเนื้อ
อืม
เนื้อปูแล้วก็มันปูเต็มเต็มจัดจัดอร่อยมาก
โหไม่จี้โหมีรถอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่มีคนขับรถด้วย
มีคนขับรถด้วย
โอ้โห ลูกค้านะคะอันนี้เป็นเจ้าของรถนะคะ
ลูก
อีฉันเป็นคนขายตั๋วนะคะข้างหน้าใครมาเที่ยวฮอกไกโดหรือว่าเป็นทริปทริปส่วนตัวได้ใช่ไหมพี่อ้น
ที่ส่วนตัวเป็นซิลอยากถ่ายรูปอะไรพวกเนี้ย
อ่าอยากถ่ายรูปอยากได้ยังไง
เป็น photographer อะไรพวกเนี้ย
อยากกินแล้วพี่อ้นถ่ายรูปสวยมากมีรถมีที่พักด้วยเป็นเจ้าของโรงแรมด้วย
<laughs> ทำทุกอย่าง
ตามทุกอย่างจะให้แกทำอาหารให้กินก็ได้ใช่ไหม
<laughs> ขึ้นอูนี้ขึ้นป
อันนี้คือท่าเรือทุกคน
ู
ขึ้นปูขึ้นอูนี่นี่ขึ้นที่นี่เลยนะจ๊ะ
อืมนี่ขึ้นที่นี่เลยครับผม เรือซัมมะ
เรือซัมมะคืออะไรคะ
ปลาซัมมะเรือปลาซัมมะเขาล่อเขาใช้ไฟล่อไง
อ๋อที่ไฟ ทุกคนดูนะโอ้โหเรือแบบว่ามีอันนี้เป็นไฟนะคะที่ยื่นออกมาเขาจะเปิดตอนกลางคืนเพื่อเหมือนกับว่าให้ล่อไฟมาเนาะ
ใช่ เนี่ย
เขาจะมีวันถูกต้องไหม
มันจะมีวันเรือวันนี้กำหนดวันที่สิบเดือนแปดเขาจะออกไปพร้อมกันออกวันเดียวกันเลย
จะออกได้วันเดียวกันเลย อ๋อ
เขาใช้เวลาในการถึงจุดที่จะจับได้คืออ่าสามวันเพราะฉะนั้นจะเริ่มจับได้วันที่สิบสามถ้าเรือลำไหนโชคดีจับได้เยอะก่อนจับได้เต็มถังก็
ก็กลับมา
มาก่อน
กลับมาก่อน
อ๋อก็มีสิทธิ์ได้ขายก่อน
ใช่ไม่ได้สิได้ขายก่อนในวันนั้นถ้ามาพร้อมกันเยอะๆราคาก็จะตกลงสมมติว่าบางทีในมูโระราคาห้าร้อยเยน
อ่า
ที่คูชิโร่ราคา หนึ่งพัน เยนอยู่ไปขึ้นคูชิโร่อยู่ขายได้ที่แพงกว่า
อ่า เมื่อกี้หลังจากกินปูนะคะพี่อ้นพามาร้านปลาต่อ <laughs> เป็นปลาเกี่ยวกับยังไงคะพี่อ้น
เป็นปลาที่จับได้แถวเนี้ยครับ
นี่ไงปลาสมาที่คุยกันเมื่อกี้
こんにちは
นี่ทุกคน นี่ตามรูปนี้เลยโอ้ยทุกคนดู
อร่อยมาก
หอยนางรม
หอยนางรม
อันนี้ห้าตัวถูกมาก
ถูกไหมประมาณร้อยแปดสิบ
あ、違う、หนึ่งตัว
ตกตัวละสามสิบห้าบาทนะคะหอยนางรมตัวละสามสิบห้าบาทนะ
ฮอกกิ
นี่หอยโอ้โหใหญ่มากอ่ะ
เห็นไหมฮอกกิหอยหอยปีกนกสองตัวเจ็ดร้อยยี่สิบ
นี่ตัวนี่ตัวหนึ่ง โอ้โหโคตรถูกราคานี้ไม่เคยเห็นที่โตเกียวอ่ะไม่มีอย่างแน่นอน
<laughs> ไข่ปลาแซลมอนปลาแซลมอนที่มาจาก阿拉斯ก้าคือสองปีใช่ไหมอันนี้คือไข่ของปลาตัวสองปี
อ๋ออันนี้คือไข่ปลานั่นนะเห็นป่ะนี่ได้ความรู้อันนี้คือสองปีจะเป็นแบบนี้
อืม ใช่ ของสองใช่ใช่ใช่
อ่ะแล้วสมมติถ้าตีกลับไปอีกรอบหนึ่ง
ไม่ก็คือจากนี้ไปนู่นสองปีกลับมานี่สองปีก็จะเป็นอิคุระที่เรากินที่อุคุระด้งธรรมดานั่นแหละคือสี่ปี
อ่ะกลับมา ก็เป็นสี่ปี อ๋อเป็นไงฉลาดขึ้นเลยไหมฉันน่ะ <laughs> ทุกคนอันนี้คือกุ้งนะคะแต่สังเกตดีๆป่ะเราไม่เคยเห็นกุ้งแบบนี้นะทั้งสีด้วยแล้วก็รูปลักษณ์ของตัวกุ้งอะลายกุ้งเองเห็นไหมเราไม่เคยเห็นกุ้งแบบนี้เลยกุ้งนี้มีชื่อว่า
ฮอกไกชิบะเอบิ
จะเป็นกุ้งที่จับได้ฤดูร้อน
แค่นี้
ของแถวนี้ด้วยแสดงว่าโอ้โหแถวนี้แบบหน้าน้ำเขาแบบไม่ธรรมดาเลยนะ
ที่เขาที่ปกติที่เขาใส่ในในเบนโตะตอนตอน
หรูๆแบบ
ตอนรู้ๆเออนี่แหละ
ปีมงปีใหม่อะไรอย่างนี้
เอออะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นครับ
อ๋อกุ้งไฮโซ
อืม ไฮโซ
นี่ไงซัมหมาปะนี่คือปลาซัมหมานะทุกคนนี่นี่นี่ที่คุยกับพี่อ้นในรถนะคะที่บอกว่าเขาจะออกเรือไป
ยังตัวเล็กอยู่
ว่าจับได้วันไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาถ้าใครกลับมาได้ก่อนก็มีสิทธิ์ที่จะได้ราคาดีนะคะนี่เลยปลานี้เลยปลาเงินปลาทองปลาเงินจริงๆเนาะ
ปลาเงินอืม
ตัวเป็นสีเงินเนาะมันเงินจริงๆสร้างเงินจริงๆอันนี้จะเป็นแบบแช่นะคะอันนี้คือปูที่เรากินเมื่อกี้นั่นแหละอันนี้เป็นแบบแช่แล้วถ้าเป็นแบบแช่เนี่ยเขาก็สามารถหากินได้ทั้งปีจะซัปโปโรอะไรก็กินได้แต่ถ้าอยากที่จะกินได้แบบสดๆก็จะต้องมาที่เมืองนี้แล้วก็เดือนเจ็ดหรือไม่ก็เดือนแปดอาจจะลงเรือบ้างทุกคนข้างในนั่นคือปลาฮกเกะนะคะโฮเกะที่พวกเราแบบกินตามร้านอิซากายะเนาะเขาจะไปย่างตัวใหญ่ๆนี่เลยเพิ่งเห็นแบบเนี้ยเหมือนปลาแซลมอนเลยสีชมพูไอ้สีส้มเนี่ยตอนนี้ทุกคนเรามากินของหวานคือ soft cream และดูสภาพที่มาดูในร้านเดี๋ยวพาไปดูในร้านก่อนอะนี่คือพี่อ้อนพามานะ
นี่พามาฮอกไกโดตะวันออกเนี่ยคือที่นี่ the best
ดูคำพูด
หนึ่งในหนึ่งในห้าหนึ่งในห้าหนึ่งในห้า
ติดหนึ่งในห้าแต่พี่อ้นเนี่ยคือให้
ไม่แต่พี่ว่า the best in Japan in Japan เลยพี่ว่า
ที่นี่คืออร่อยที่สุด
สำหรับพี่
และดูดูดูร้านค้าดูแบบแบบนี้อร่อยสุดเลยนะ
อร่อยแน่นอนรับรองคืออยากกินอะไรมันจะมีวานิลา mix แล้วก็ช็อกโกแลตแล้วก็เอาใบตัวนี้ไป
อ๋อแล้วก็หยิบ
หยิบ
อ๋ออันนี้นี่รสนมนะคะอันนี้รสอะไรคะ
หยิบนี้หยิบไปใช่ mix
mix อันนี้เป็นสองรสอ๋อช็อกโกแลตอ๋อนี่ดูที่รูปได้เลย
mix ใช่นี่ช็อกโกแลต ใช่รูปที่รูปได้เลย
แล้วก็อันนี้เราก็เป็นของ
เป็นโคนใส่
เป็น
เป็น
โคนอ๋อถ้าเป็นแก้วก็อย่าง
โคนแก้ว
แล้วก็แยกเล็ก
นี้
แก้วเล็ก
อ๋อแก้วเล็กก็หยิบอันนี้ไปโอเค
อันนี้ก็ shake เนี่ยซื้อหลอดปะหลอดไป
อ๋อหลอดซื้อหลอดต่างหากอารมณ์เหมือนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
ใช่อยู่ในซูเปอร์
รัฐบาลทำ
แต่รัฐบาลของ
แล้วอันนี้ สากล
ฟาร์ม
อ่ะสั่งก่อนไป
สากล อันนี้เอาไว้ที่นี้แล้วก็จ่ายตังค์เดี๋ยวเขาจะคิดตังค์
これで全部で。
อันนี้กิ๊กสั่งมาเป็นแบบ shake นะคะ ของพี่อ้นกับของมิจิเป็น soft cream นะคะ
Soft cream
โอ้ soft cream นะทุก คน
soft cream นวลเนื้อเนียนโอเค
กินเลย ว่า
อืม
อืม
กินนมชักอร่อย
อยากอยากรู้ว่าทำไมพี่อ้นถึงให้ที่นี่แบบเป็นอันดับหนึ่งเลย
อร่อยจริง
พี่ไปกินมาทั่วทุกฮอกไกโดทุกฮอกไกโดทุกที่ที่นี่คืออันดับหนึ่งความจริงที่เมืองพี่ก็อร่อยแต่ที่นี่พี่อร่อยสุดแต่มันไกลนิดนึงพี่ก็เลยกินแถวบ้านพี่ก็โอเคแต่ว่าที่นี่อร่อยเพราะอะไรเพราะวัวที่เนี่ยพี่ถามฟาร์มที่นี่เขาบอกว่าเขาให้อาหารอาหารวัวนี่คือพวกข้าวโพดฮอกไกโด
ฮอกไกโด อืม อ่า อยากกิน soft cream ก่อนได้ปะอยากชิมอ่ะ อืม อร่อยมาก กินแบบกินนมชัดมากอ่ะ
นม นมไม่ใช่นม
เออ
นม <laughs> ต้องตะโกน
คือนมเลยอ่ะ แล้วเมื่อกี้ตอนที่ขับรถมา ทีแรกกิ๊กยังไม่รู้นะ ก็คุยว่าเอออยากกินของหวาน พี่อ้นบอกว่าเดี๋ยวจะมี soft cream อ่ะ ที่นี่อร่อยมาก อันดับหนึ่งของพี่เลย และที่สำคัญเขาเอานมอันนี้อะไรนะฮักเกนดักอะไรนะ
ฮาเกนดัสญี่ปุ่นคือมาใช้นมของที่นี่เพื่อที่ผลิตขายทั่วญี่ปุ่น
อืม คิดดู
ขายของขาย
สุดยอดอะไข่เก่งวะ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงงานนมนะคะ ด้านหลังทุกคนเห็นปะนนที่เป็นตึกอ่าหลังคาสีฟ้าๆอันนั้นคือโรงงานนมนั่นเองนะคะ
อันนั้นเป็นโรงงานนมนะครับ
เป็นไง
อร่อยมาก
จริง
สมคำ
สมคำล่ำลือ
คุยไหม
เหมือนอันนี้เลย กึ่งวิปครีมเลยอะโหอร่อย อร่อยมาก
อะไรนะ
ขอบคุณพี่อ้นมากเพราะว่าแต่ละร้านตั้งแต่ปู แล้วก็ไปร้านตลาดปลาแล้วมาเนี้ย อร่อยหมดเลยดูบรรยากาศแบบนี้ถ้าให้มาเองคือฉันมาไม่ได้นะไม่ใช่ชอบ
ต้อง บรรยากาศ
soft cream มากกว่า เออมันเย็นกว่า
ที่นี่ที่ไหนครับ
นี่คือ
Coop ฮามานากะ
โคบุฮามานากะ
ที่นี่คือเอาจริงๆมันมันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม
อืมเป็นสหกรณ์ของฮามานากะ
คือบอกกับพี่อ้นไปว่าไม่เที่ยวพี่หนูอยากกินโอเคได้เลยแบบเอาแบบ
โอเคอร่อยอร่อย
local เลยนะ คือจัดมาแบบ local จริงๆ
โอเคไหม
นักท่องเที่ยวจะมาได้ยังไงนะมาพามากินถึงในสหกรณ์นั่นเองนะคะอืมโอ้ยมีกิจกรรมอีกแล้วจ้า ขึ้นเรือแล้วจ้า
ไปข้างนอก
Energy Drink <laughs> พรีเมียมมากดินเนอร์
ที่สำคัญที่สำคัญ
ดินดินเนอร์หรูแต่ตอนนี้เราเหมือนแซลมอนมากเลยอะข้ามไป ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่เมืองที่มีชื่อว่าอะไรพี่อ้น
คูชิโร่ครับผม
คูชิโร่นะคะ
คูชิโร่
คือตอนที่ลงเครื่องบินมา เขามีป้ายเขียนว่าที่เนี่ยพระอาทิตย์ตกดินสวยติดหนึ่งในสามของโลก ที่เนี่ยเขาจะมีขึ้นเรือเนาะ
ดูพระอาทิตย์
ขึ้นเรือไปดูพระอาทิตย์ แกคุ้มมากคุ้มตั้งแต่ขึ้น เพราะว่ามีเก๊กฮวยบูดอะ
เก๊กฮวย
ทีแรกคิดว่าได้แค่คนละกระป๋องสรุปไม่ใช่
เออไม่อ่านเดี๋ยวเขามาเติมละ
ดื่มได้ไม่อั้นในเรือหนูคนดูในหนึ่งกระป๋อง มาเอาอะไร มาเอาอะไรอ่ะ
ที่สอง
กระป๋องที่สอง <laughs> ทุกคนดูนี่ดื่มได้ไม่อั้นน่ะ มีขนมด้วย มีขนมให้กินฟรีด้วย ทุกคนตอนนี้แบบเรือเรานะคะ ล้อมด้วยนกนะคะ แล้วก็มีปลาแซลมอนสองตัวนะคะ <laughs> ทุกคนเรือนี้แบบดีมากนี่ พอตอนจะเข้าอ่ะเขามีขนมปังมาให้เราแบบว่าเอาไว้เนี่ยให้ให้เป็นอาหารนกอ่ะ มันจะมากินไหม เธอให้อาหารปลาแซลมอนให้อาหารปลาแซลมอน
はいはいはいプラサモン。
อาหารปลาแซลมอนปลาแซลมอนกินไหมนกไม่กินไหม ทุกคนพี่จีมันดู enjoy มาก
ใช่สุด
ดื่มไม่อั้นคุ้มไหมพี่จิ
<laughs> มาก
กี่กระป๋องละสี่
สี่ฟองแล้วหน้าแดงละ
สี่กระป๋อง เฮ้ยเหมือนวินมอไซค์อ่ะเหมือนวินมอไซค์ สี่กระป๋อง
ยี่สิบบาทสุดซอยยี่สิบบาท
สนุกมาก
สนุกมาก
釧路です。
คุชิโร่นะคะ
คุณชิโร่เเย่ถามถาม
นี่นะคะมาขึ้นเรือมาขึ้นเรือนี้ได้เลย
นะน่ารักพนักงานน่ารัก
บอกเลยว่าประทับใจมาก ทุกคนอยากจะบอกว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกมากแล้วก็ชิลมากรู้สึกว่าคุ้มนี่ยังคุยกันเลยว่าเขาทำเขาได้กำไรป่าวะนี่มันเป็นธุรกิจ
สนุกมากจริงๆ
เพื่อเอา connection ชัดๆ สวยมากทุกคนสวยมาก
ว้าวโอ้โห เจ๊แกทำได้ทุกอย่าง
เรืออะไรวะเนี่ย
สุดยอด
เธออยากจะบอกว่าเรือเนี่ยเวอร์มากตั้งแต่เข้ามานะ
เวอร์เออ
เราจ่าย ห้าพันห้าร้อย เยนต่อคนตกคนละพันนิดๆเองเนาะพี่โอเนาะได้ดู
โอ้
sunset ล่องเรือมาว่าดีแล้วนะ
อันนี้คือ main point
ใช่นี่เห็นไหมที่ตรงที่นั่งมีด้านในด้านนอกและนี่ไฮไลท์ไฮไลท์เครื่อง
ดูดิ นี่ไฮไลท์
ไฮไลท์เหรอ
ดื่มดื่มไม่อั้นเท่าไหร่ก็ได้คือพวกฉันนะคุ้มแล้วจะบอกเลยคุ้มแล้วมีให้อาหารนกอ่านกไม่เสร็จมีเป่าดนตรีสด
เออ
คุ้มมาก
顔でかいมาก
แล้วมันกี่เท่าวะ
เอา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 
บ๊ายบาย
คุชิโร่ใส่ก็
บอกเลยนะคะใครมีแผนที่จะมาเที่ยวฮอกไกโดนะคะไม่ต้องติดต่อฉันนะคะไม่ต้องติดต่อฉันนะคะติดต่อพี่อ้น
ฮอกไกโดตะวันออกครับผม
ฮอกไกโดตะวันออกนะทิ้งลิงก์ไว้ให้บอกเลยว่า
บอกมาจากกิ๊ก
บอกมาจากกิ๊กและจะได้ดื่มฟรีแบบนี้หนึ่งกระป๋อง
ชังเก
เย้ขอบคุณครั
แล้วมีความสุขด้วยกันแล้วเจอกันบ๊ายบาย
บ เย
บ๊ายบา
้
ยสวัสดีค่ะ